ครับ สวัสดีครับ ผมก็มาเจอผม TheMr.iseeyou นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน เกมโยกังนะครับ กิจกรรมฮาโลวีนปีนี้นะครับ เป็นยังไงเหรอ แม่งเป็นกิจกรรมที่ยอดเหี้ยนะครับ เฮ้ย ยอดเหี้ยยังไงไหนว่าดีไงพี่ ก็หลายๆปีที่ผ่านมาผมว่ามันดีนะครับ แต่ปีนี้มันมีปัญหานะครับ เนื่องจาก โอ้โห ไอเทมที่ได้จากภารกิจไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้อะชิบหายอดปั๊มเวลกันเลยทีเดียวนะครับแผนที่วางไว้คือล้มละลายนะฮะ คือจะไม่มีการขายเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะในนี้ฮะ ในเกมฮะ ภารกิจเราสามารถรับได้ที่จอม นั่นละ แต่ลืม แม่งมีขี้แมงวันติดอยู่ แม่งอึแมงวันติดอยู่ที่ใบหน้าของเธอนะฮะ เอา โอเค เราก็มารับภารกิจอันนี้นะฮะ เพื่อจะหาฟักทอง 20 อัน เพื่อมาแลก1อันนะฮะ แลกฟักทอง1อันนะครับ เราจะชกก็ได้หรือ ชกก็ได้หรือว่าเก็บไอเทมก็ได้นะฮะ โอเค จากหลังจากนั้น ชกก็ได้เก็บไอเทมก็ได้ โอ้โห กูอธิบายยังไงว่ามั่วใช่ไหม คือว่าเหมือนเดิมนะฮะ ไม่แตกต่างกันเลย คือยังไงวะ drop จาก monster ปกติฮะ ที่เลเวลใกล้เคียงกับคุณนะ โอเค จากนั้นคุณก็มาส่งกับเจ้า เอ้ย ได้ ไม่ใช่ดิ ได้ที่ภารกิจคุณก็มาส่งอันนี้ครับ ที่แม่มดน้อยนะครับ คือ ทุกไอเทมภารกิจ 20 ชิ้นจะได้ 1 ลูกฟักทอง 1 ลูกฟักทองจะสุ่มสีทั้งหมด 3 สีแม่งมัน random อีก โอ้โห โคตรหลายเรื่องเนี่ย พอสุ่มเสร็จเราก็ได้แต่ละสีนะ เราก็มาแลกเจ้าผีนะ เจ้าผีเหี้ยเนี่ยฮะ โอเค สีแรกคือสีแดงนะฮะ โอเค เข้าใจละ สีแรกคือสีแดง สีต่อไปคือสีฟ้าเวลาหิวนะครับ สีต่อไปก็สีเหลืองคือค่าประสบการณ์ที่เยอะที่สุด ค่าประสบการณ์จะได้ตามเลเวลของท่านนะครับ เลเวลยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งได้เยอะเท่านั้นนะครับ สำหรับปีนี้นะครับ ทุกคนที่หวังว่าจะปั๊มเลเวลได้ปั๊มตัวละครกันไว้ก็ อดกันทั่วหน้าเลยครับ เนื่องจากไอเทมที่ได้จากภารกิจนี้ไม่สามารถซื้อขายได้ฮะ เอาเหี้ยแล้วไงฮะ คือไม่สามารถซื้อขายได้นะ เอาเป็นว่าผมรับภารกิจแล้วผมไป เกรียนคนอื่นเล่นก็แล้วกันนะ ขออนุญาตก็แล้วกันสำหรับอัดคลิปทั้งทีเราต้องมา ทำอะไรให้ดูฮะ คือไม่ได้เกรียนแบบนั้นฮะ คือเราลองแลกภารกิจให้ดูกันจะจะจังๆกันเลยทีเดียวฮะว่า สมมุติว่าผมเลเวล80 87เนี่ย เอาเป็นว่ากูตีแมวคงไม่ขึ้นหรอก กูต้องไปหาฟักทอง ฟักทองมันต้องชกนี่หว่าแม่งปัญหาโลกแตกอีก ไอ้กูขอลาดตัวดิ ได้ปะ ไม่ได้แน่เลย ตัวมันอยู่ตรงไหนวะ ไม่รู้นะฮะ เราเดินหาเขาได้ไม่เป็นไรเราอย่าไปเกลียนเพื่อนเลยอย่าไปเกลียนคนอื่นเขาเลยเรากะว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่สีวะ เอาตรงนี้แม่งปล่อยนินเกลื่อนกลาดเลยนะทีเดียวฮะ ไม่มีเลยเหรอมันไม่มีอ่ะ โอ้โหรู้สึกว่าปีนี้มันน้อยมีสาเหตุนะโอเค โอ้โห นินเพียบฮะนินเพียบเลยฮะ โอ้โห ก็มันเหมือนทุกปีนะครับมีการปั๊มแบบนี้นะครับมันต้องมีเทคนิคที่สามารถแลกเปลี่ยนกับ อะไรได้ทุกอย่างแน่นอนนะฮะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับถึงไม่มีวิธีนี้ก็เป็นต้องมีสักวิธีนะครับ อย่างน้อยมันก็มีพวกแฮกเกอร์ที่สามารถแฮกเกมได้อัตโนนาโถนะ คือแม่งรหัสไม่มีใครรู้เลยมันแฮกได้ไงประมาณนั้นนะครับ คือแฮกเฉพาะไอ้คลุมสัตว์เลี้ยงไอเทมที่ถือที่เหลือเอาไว้อ่ะมันแฮกได้และระดับจะแฮก แค่เอาไอเทมเท่านี้มันคงจะไม่ยากเกินไปมั้ง โอเคแต่กูยากมากเลยสำหรับหาเจ้า ไอ้ฟักทองเนี่ยแม่งเลย โอ้ เราจะมาทำคลิปให้ดูสักหน่อยเราทำไมเราหาเจอไว้ก่อน เฮ้ยเนินนี้มี2ตัวนะผมจำได้เนินนี้มี2ตัวตรงนี้เลย อ้าว ไม่มีวะ เดี๋ยวกูจำที่ผิดอันนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มี2ตัว อ้าวไม่มีวะ ไม่มีอ่ะ ปีนี้ไม่มีแม่งมันเกิดตรงไหนมั่งวะ โอ้โหแม่งเข้าเล่นก็นะ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนนะครับแค่เลิกงานประมาณ5 ทุ่ม ก็เท่านั้นเองมาถึงก็หาเจ้าโอ้กูหาไม่เจอสักตัวนะ โอ้โห ให้ตายเถอะโรบินกูแค่ ยกตัวอย่างนะฮะ เฮ้ยมาอัดคลิปตัวอย่างสักหน่อยแม่งมันเสือกไม่มีสักอันนะทำไงดีวะ เฮ้ยมึงไม่เกิดกันเลยเหรอมันไอ้มนุษย์ฟักทองอะ โหจริงๆสิเฮียแม่งไม่เห็นสักตัว อ้าว บักห่าเอ้ย ตายเถอะ มึงเกิดตรงไหนกันวะ เฮ้ยปกติแถวนี้มันก็มีนะเว้ย โอ้โหกูต้องเดินหาเลยวะแม่งกูลืมถามเจ้ามิกมาเจ้ามิกน่าจะสำรวจไปแล้วนะ ได้ข่าวว่าเจ้ามิกเห็นที่ที่เหมาะสมกับ การเก็บฟักทองนะฮะ แต่เราขอไว้เปิดเผยก็แล้วกันนะเพราะเป็นที่ลับของพวกเราก็แล้วกันโอเค ก็ยังไง เราก็ต้องหาต่อไปนะฮะสำหรับเมืองนี้ฮะ เจ้ามิกมันบอกมาแล้วแหละว่ามีอยู่ แต่รู้สึกว่าวิธีแลกเปลี่ยนลูกกวาดมันก็ต้องมีนะฮะมีเหมือนกัน แต่ผมไม่เสี่ยงฮะบอกตรงไม่เสี่ยงแต่มีวิธีนะครับ ใครสงสัยหรืออยากรู้อย่าถามนะฮะผมจะไม่ตอบผมขอไม่แนะนำวิธีนี้นะฮะ โอเค GM อาจจะเมลมาถึงผมก็ได้ เฮ้ยมีวิธีอะไรวะมันมีอยู่แล้ว GM ครับยกเว้นคุณจะทำการแบนมันซะ หากคุณทำได้นะหาเครื่องเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ หลายคนอาจจะแม่งไอ้เหี้ยหรือมิเตอร์ซียูมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูจะปั๊มเวลสักหน่อยแม่งเอาโดนด่าอีกกู ทำยังไงก็ผิดนะฮะ เราหาตัวไม่ได้เลยครับเราจะหาเจ้ามนุษย์ฟักทองได้จากที่ไหนครับมีแต่คนทำกัน เพราะมันมีวิธีแรกอยู่แล้วนะ เราขอสักตัวนะฮะ คือขอนะฮะขอนะครับขอนะฮะขออัดคลิปแป๊บหนึ่งนะฮะ เฮ้ยมันต้องสะสมให้ครบ20นี่ว่ะ อ้าวกูโดนด่าอีกกว่าจะครบ20อันกูต้องหาที่ก่อน มันไม่ง่ายเลย20อัน โอเคกูจะมาลัดสักหน่อยไม่ทันเลย ทำยังไงดีวะอ๋อมันใช้สัตว์เลี้ยงในการโจมตีนะโอเคสัตว์เลี้ยงเป็นมีประโยชน์งานนี้นะฮะมันมีประโยชน์ มีประโยชน์นานๆถึงจะมีที โอ้โห ไอ้เหี้ยมันกี่นาทีถึงจะเกิดวะ โอ้โหแม่งโคตรนานอีก เฮ้ยเมื่อหลายปีที่แล้วนะตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดเลยบอกตรงๆนะครับเมื่อ3-4 ปีที่แล้วนะฮะ ตายแล้วเกิดแต่ปีนี้ไม่ครับ แล้วปีนี้มีไอเทมเครื่องประดับอะไรตกบ้างเปล่าครับหูเวลลงเวลหนึ่งนะครับ ไม่ตกเลยฮะ เยี่ยมยอด ได้ข่าวมาอย่างนั้นนะ ตัวนี้ยืนนิ่งทำไมอะยืนนิ่งผมขอนะยืนนิ่งยืนนิ่งๆผมขอแล้วกันนะฮะ โอเคเราได้มาหนึ่งสีนะฮะเป็น เราเป็นไอเทมตัวอย่างนะฮะ เราต้องรออีกเลยนะ โอ้ยเฮีย กูไม่อยากรอเลยบอกตรง กูต้องหาวิธีอื่นแหละ โอเคฮะไหนๆก็มาแล้วเราขอประกาศหน่อยอะเจ้าบอสใหญ่มันคือยังไงนะครับ คือที่ monster ปกติเจ้าฟักทองนี่ฮะที่ชกกันเนี่ยครับแล้วก็ที่ตำแหน่งที่เกิดอีกที่นะครับไม่ใช่อีกที่ดิมันเกิดทุกที่เลยทั้ง map ตำแหน่งที่บอสเกิดมันจะเกิดด้วยฮะโอเคปะตำแหน่งที่บอสเกิดมันจะเกิดด้วย นั้นเรามาดูตำแหน่งที่บอสเกิด นี่บอสเกิดตรงนี้แล้วมันไม่มีครับ ปีที่แล้วรู้สึกว่าหลังจากมนุษย์ฟักทองตายนับไป24ชั่วโมง บอสฟักทองจะเกิดอีกครั้งนะครับคือตายที่เท่าไหร่ก็นับไปอีก24ชั่วโมงนะครับก็บอสเกิดโอเคปะ ผมก็บอกกันอย่างนี้เลย จะจังๆนะ ขอแล้วกันนะคงไม่ว่าอะไรนะ อ้าวกูชกแล้วนี่ อ้าว เย่ได้กองลูกกวาดกุลาดมา ได้สีเหลืองนะครับสีต่อไปคือเราจะมาหาสีแดงนะ เราต้องการสีแดงนะฮะอีกสีหนึ่งเรามาลุ้นกัน เรามาเปรียบเทียบกันนะครับโอเคเปรียบเทียบกันมี3สีนะครับ คลิปนี้เรามาทำเพื่อเปรียบเทียบเฉยๆนะครับคงไม่ว่ากันนะสำหรับคนที่ผมมาลัด เจ้ามนุษย์ฟักทองนะคือผมมาคลิปเฉยๆไม่ได้ตั้งใจที่จะ เอาจริงเอาจังขนาดนั้นนะครับถึงขั้นด่าพ่อล่อแม่กันขนาดนั้นไม่ไหวจริงๆนะฮะ โอเคผมขออัดคลิปหน่อยหมอ ผมอัดคลิปแป๊บนะครับ โอเคฮะหมอครับผมขออนุญาตอัดคลิปแป๊บนะ คงไม่ว่ากันนะฮะ อ้าวไม่เกิดอีก กูรอกันสวรรค์ลุ่งสางแน่เลยฮะ โอเคฮะ สีแดงฮะโอเคครับเราครบแล้วฮะ จบแล้วฮะ โอเคฮะเราก็ได้ครบทั้ง3สีแล้วนะเราไปสำรวจกัน ในเรื่องของค่าประสบการณ์นะครับที่ผมว่า แต่ละสีจะได้ค่าประสบการณ์ไม่เท่ากันนะครับอ่ะ เราก็มีอย่างละ3เลยนะครับอย่างละ3เฮ้ยไม่ใช่อย่างละ3อย่างละ10แต่มี3สีนะฮะ โอเคเราไม่จำเป็นต้องแลกอ่ะเรามาแลกกันเลย เริ่มจากสีแดงก่อนนะฮะสีแดง ป้าบ แลกดิอ๋อมันแค่รับภารกิจ โอเคฮะ สีแดงแค่10อันนะครับได้ครับประสบการณ์100,000 100,000นะฮะ 108,812อะไรวะ เท่านั้นแหละ แพงกว่าประมาณ สีนี้ก็น่าจะได้ประมาณ 150,000ถึงปะ เฮ้ยทำไมมันได้เท่ากันวะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิทำไมมันได้เท่ากันวะ กูเปรียบเทียบดูกันเลยนะฮะปกติมันจะได้แต่ละสีไม่เท่ากันนะ โอเค เอาเป็นว่าสีเหลืองนะจะได้200,000นะครับผม เฮ้ยทำไมสี เกมมันผิดพลาดหรือเปล่า ให้ตายหรือโรบินผมกำลังสงสัยนะว่าทำไมสี แดงกับสีฟ้ามันได้เท่ากันนะครับสีฟ้าเนี่ย ปกติมันจะได้ไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ แล้วทำไมปีนี้มันได้ของน้อยจังวะไอ้พวกไอ้ทงไอเทมมันหายไปไหนหมดไอ้พวกของตกหญ้าบวก1บวก2บวก3เฮ้ยตุ้มหูนะยัน10เปอร์5เปอร์โอเค ครับก็ไม่เป็นไรไหนๆ GM ก็จัดกิจกรรมมาแล้วเดี๋ยวเราก็รอลุ้นกันกิจกรรมวันคิดมากนะครับวันคิดมากคิดมากเลยปวดหัวปวดตับปวดไตลามไปถึงไส้ลามไปถึงพุงแม่ง โอ้ยแต่จุดจบมันก็ทวารหนักนะแม่งขี้ออกมาจบอึออกมานะครับโอ้ยต้องเซ็นเซอร์คำตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดโอเคฮะโอเคเราก็ต่อด้วยกิจกรรมวันคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่นะครับโอเคเราได้เจอแน่นอนนะกิจกรรมมันจะมีอะไรก็ไม่รู้เพราะผมไม่ใช่ GM โอเคครับโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็มาเปรียบเทียบและทดสอบ เจ้าเพจนี้ครับ 10.16 หรือเปล่าใช่ครับโอเคครับ และวันนี้ผมก็ลาไปก่อนผมดิมิเตอร์ see you bye bye ครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม